ลงมาแล้วครับ นี่ มาแล้ว นี่ครับ พี่บุญลือเป็นคนดึงครับ เฮียบุญลือ ดึงเชือกหย่อนลงมา นี่ ลูกค้อครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลูกๆ ข้างในมีเมล็ดอยู่ครับ ถ่ายคลิปนะ ถ่ายคลิปนะ โอ้ย วิวสวยมาก โอ้ย วันนี้จะพาไปเด็ดลูกค้อกันนะครับ ไปดูกันว่าลูกค้อเป็นยังไงนะครับ วิวสวยมากครับแถวนี้ นี่ครับ โอ้ย ธรรมชาติอย่างนี้ ธรรมชาติล้วนๆ ครับ ครับ เราก็เดินทางมาด้วยรถอีแต๊กนะครับ นี่เขาเรียกว่ารถอีแต๊กบ้านผมนะครับ ถ้าภาษาถิ่น
โฟร์วีลรุ่นใหม่นะ
ถ้าภาษาถิ่นของผมเขาเรียกว่ารถเหมาเลอนะครับ ใช้เหมาเลอ นี่ครับ ลุยป่าได้ดีครับ โฟร์วีลเรียกพี่ครับรุ่นนี้ โฟร์วีลยังเรียกพี่ครับ นี่ลงจากเขามาครับ ลงจากข้างบนมา แถวนี้ก็เป็นที่ทำกินของชาวบ้านนะครับ นี่ อันนี้เป็นกระต๊อบของชาวบ้านที่ทำไร่ไว้ ทำไว้เพื่อมานอนทำไร่แถวนี้นะครับ นี่น้ำธรรมชาติมาก ต่อท่อแป๊บมาจากฝั่งนี้ครับ มีแม่น้ำ อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปกันแล้วเราจะลงไปทางนี้นะครับ ไปในห้วยแล้วก็ขึ้นไปฝั่งนู้น แถวนี้ก็เป็นที่ทำกินแล้วก็เป็นคอกวัวของชาวบ้านที่มาปล่อยวัวเลี้ยงไว้ครับ มันก็เลยดูเหมือนจะแห้งแล้งแห้งแล้งเหมือนไม่มีต้นไม้ เพราะว่าเขาเอาวัวมาปล่อย แต่มันก็เป็นที่ทำกินครับ เมื่อก่อนเขาเข้าถังไปที่ทำกินเสร็จแล้วก็ปล่อยวัวมาเลี้ยง <laughs> วันนี้เราก็มากับพี่บุญลือครับ นี่ครับพี่บุญลือ แล้วก็เฮียเก๋งครับ เฮียเก๋ง เจ้าถิ่นครับ น้องก็ เดี๋ยวเราจะตัดไม้ไผ่ เพื่อเอาไปเป็นไอ้ที่เด็ดลูกค้อนะครับ กำลังถางทางอยู่ครับ เข้าป่ามันรกครับ ก็เลยต้องถางหน่อย โอ้ย รกมากครับ ตัวปลาหา ตัวเด็กเนี่ย นี่คือหาหมู นะครับ ต้นค้อมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อันนี้มันต้นที่แก่แล้ว ต้นมันสูงแล้ว นี่ครับ มันจะเหมือนต้นตาลครับ แต่ไม่ใช่ต้นนี้ครับ อันนี้ถ่ายให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่มันออกลูกนะครับ นี่นะครับ ต้นค้อ ต้นนี้ก็ออกลูกครับ แต่ว่าออกลูกเพิ่งจะออกลูกปีนี้ครับ ปีหน้าถึงจะได้กินครับ ปีหน้าลูกมันถึงจะแก่เต็มที่ ถึงจะเด็ดกินได้ครับ ลักษณะเหมือนต้นตาลครับ อาจีน้อย จีน้อย นี่ครับ ต้นมันสูงมากครับ ถ้าต้นมันอายุเยอะมันก็สูงครับ นี่ครับ ต้นนี้เลยครับ นี่มีลูกอยู่ ซูมไป ใบมันบังลูกหมดครับ นี่ครับ มีอยู่นั่น สูงอยู่ครับต้นนี้ กำลังขึ้นอยู่ครับ ต้นนี้ประมาณ 10 เมตร 15 เมตรครับ ความสูงครับ นี่ครับ กำลังขึ้นอยู่ กำลัง นี่ครับ จะเด็ดลูกค้อลงมาแล้วนะครับ จะเอาเชือกผูกไว้แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงมา ต้นไม่สูงครับ อันนี้ก็ประมาณ 5-6 เมตรครับ ต้นนี้ 5, 6, 7 เมตร ไม่สูงมาก เลยหัวไปหน่อยเดียวครับ แต่ว่าต้องใช้เชือกหย่อนลงมานะครับ เดี๋ยวมันช้ำ ถ้าหย่อนลงมาเดี๋ยวมันจะช้ำครับ ลงมาแล้วครับ นี่ มาแล้ว นี่ครับ พี่บุญลือเป็นคนดึงครับ เฮียบุญลือ ดึงเชือกหย่อนลงมา นี่ ลูกค้อครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลูกๆ ข้างในมีเมล็ดอยู่ครับ เอาไปต้ม
กินเลย
ต้มน้ำร้อนแล้วก็
ไปลวกเอา ต้มนี่เดี๋ยวมันแก่มันกินไม่ได้
ให้มันสุกแล้วก็กินครับ อร่อยครับ ถ้าใครอยากลองก็มาได้ ต้องมาลองครับที่นี่ครับ ต้นค้อจะมีอยู่บนเขาครับ ระดับน้ำทะเล 500 ขึ้นไปครับ ถ้าพื้นที่ต่ำจะไม่มีนะครับ อยู่แต่บนภูเขา ชาวเขารู้จักดี รู้จักดีครับ แล้วก็คนที่อยู่บนภูสูงนะครับ เขาจะรู้จักดีครับ
ถ่ายใบค้อด้วยมันเป็นยังไง
เอาครับ วันนี้ไม่ได้ลูกค้อเราก็กินข้าวกับข้าวแล้วก็หนังไก่ทอดนะครับ แล้วก็ปลากระป๋องครับ ปลากระป๋อง พริกแล้วก็เกลือครับ
เอาไปนอน
เดี๋ยวเราจะไปเก็บลูกท้อใส่กระสอบกันนะครับ แต่ว่าเส้นเจนะ แต่จะหมดเชียงตัวขนาดของเที่ยง เราจะออกเชิญนะ จะส่งเลยเส้นเจนะ โอ้ย แต่เรื่องของขาดเอง
เอาไปตา
มันคิดว่าเมดเดมว่าฉันเนอะ
มาเตา น้องได้ยัง Koj niam lawv puas yug npua? Maj yug.
Yug.
Yog yug coj npua noj, npua npua noj.
โอ้ย หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ครับ เก็บลูกท้อในป่า
ขายโลละ 20 โลละ 30 40
ล่าสุดนี้โลละ 50 แล้วครับ
กำไรดีกว่าขายไก่
เดี๋ยวนี้ลูกท้อเก็บกินยากแล้ว หากินยากแล้ว
ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย แค่เสี่ยงตายเฉยๆ
คลิปนี้ก็คงจะต้องขอจากลากันด้วยการเด็ดลูกท้อเลยนะครับ เพราะว่าแบตของเราก็หมดแล้ว ก็ขอลากันตรงนี้เลยครับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดติดตามครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้การทำคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าใครกดติดตามก็ผมทำคลิปใหม่ มันก็จะได้เด้งมาว่ามีคลิปใหม่ให้ลงให้ดูนะครับ
อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยดิ
โอเคครับ จากลากันเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ ภาพสวยๆ วิวสวยๆ ครับ